ครับวันนี้เราจะมาดูเรื่อง การใช้หางละมาเป็นพยัญชนะต้นนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับใน ก็ ตำราบางฉบับเปิ้นก็เปิ้นก็ฮือ ทำเป็นตัวละนี่นะครับพยัญตัวละ ตัวละนะครับตัวละ พยัญชนะต้นนะเป็นตัวละนะครับ อ่าก็คือละน้อยอย่างนี้นะครับละน้อย ตัวนี้คือที่จะเอาเป็นตัวละนะครับพยัญชนะต้นนะครับ แต่ในโบราณนั้นน่ะเปิ้นบ่ได้ถือกันนะครับ เปิ้นจะใจ อย่างนี้นะ เป็นห่างอย่างนี้เป็นพยัญชนะต้นก็มีนะครับ ในปัจจุบันนี้เปิ้นห่างนี้เปิ้นจะบังคับว่าให้ใจเฉพาะ เป็นตัวสะกดเท่านั้นนะครับมาในโบราณเปิ้น ใจเป็นตัวสะกดก็ได้ใจ เป็นตัวพยัญชนะต้นก็มีนะครับอ่าก็เฮาลองมากอยแล้วนะครับ อ่า มีหลายกรรมนะครับมีหลายกรรมที่เราเจอใน ในโบราณนะครับเปิ้นเปิ้นเขียนนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่าถ้าเป็นปัจจุบันนะครับหลายนะครับหลาย ถ้าเป็นปัจจุบันก็หลายอย่างนี้นะตัวละน้อยนะครับเป็นพยัญชนะต้นนะครับ แต่ในโบราณเปิ้นก็มีนะครับอ่าเปิ้นใจห่างเนี่ยใจห่างนะครับอ่า อ่าหลายนะครับอ่าหลาย อ่าลายนี้ใจห่างใจห่างละเป็นเป็นพยัญชนะต้นนะครับหลายนะครับ อ่าเอาไปดูนะครับมา นี่นะครับ ในข้าวหงหินนะครับมาเห็นไหม หลายนะครับมา สุนัขหลายหนจริงนะครับมาเห็นไหมครับ มาก็ก็เฮาก็ มันก็ต้อง อนุโลมกันใจไปตาตาม โบราณได้เหมือนกันนะครับมา เอาแซมหลายๆกรรมนะครับมาสมมติว่า อืมเป็นตัวควบอย่างนี้นะครับเห็นไหม อ่าถ้าปัจจุบันเนาะครับ อ่าตัวซ้อนอย่างนี้ก็สลังนะครับสลังนะครับเห็นไหม ก็เป็นตัว ถึงแม้จะเป็นตัวซ้อนอย่างนี้ก็สลังนะครับเห็นไหมครับ สลังนะครับมา แต่โบราณเปิ้นเปิ้นจะให้เป็นห่างก็มีนะครับมาอย่างนี้นะครับ ตัวขั้วควบกล้ำเลยนะครับควบกล้ำนะ อ่า ฮะสลังนะครับสลังครับ สลังสลังตกสลังนะ ขอลองไปก่อยแล้วครับ นี่ครับเห็นไหมครับ สลังนะครับสลังเห็นไหม ตกสลังหยุดนะครับตกสลังหยุดนะครับมา อ่ากำต่อไปแล้วครับกำต่อไป อ่ารับไหลนะครับรับไหล อ่าถ้าเป็นปัจจุบันนี่นะครับอย่างนี้นะครับรับไหลนะครับ อ่ารับไหลนะครับอ่าเห็นไหม แต่ในโบราณเปิ้นก็เขียนมีนะครับมา อ่าเปิ้นเอาเป็นหางอย่างนี้นะครับมาเห็นไหมรับ รับไหลนะครับเห็นไหมฮะรับไหล รับไหล เราไปก่อยแล้วครับมารับไหลนะครับมา ไหลนะครับมารับนะครับเห็นไหม อ่าปนห่างบะสะกดด้วยซ้ำนะฮะ ไหลนะครับรับไหลนะครับรับไหลนะครับอ่าบางครั้งเปิดเขียนเป็น ตัวละน้อยอย่างนี้ก็มีนะครับมาก็มันก็ผสมปนเปกันไปนะครับมา ครับตัวต่อไปแล้วครับ ล่างล่าง อ่าล่างนะครับล่างว่าล่าง อ่าล่างนะครับเห็นไหมครับล่าง ถ้าเป็นตัววันอ่าปัจจุบันเนี่ยเป็นพยัญชนะต้นเปิดใจตัวละน้อยนะครับมาแต่ในโบราณ เปิ้นบ่สำคัญนะครับเปิ้นบ่สำคัญนะเปิ้น ใจ ตัวหางละนี่เป็นพยัญชนะต้นนะก็ก็มีนะครับเห็นไหมฮะ ล่างนะครับล่าง ล่าง ประกอบแล้วครับมาล่างนะครับมาข้ามีล่างเป็นนะครับมาบุญมีบุญข้ามีล่างเป็นเห็นไหมครับล่างนะครับมา เพราะนั้นเราก็ มันโบราณเปิ้นมีอะนะเฮาหมูหมูจะไหวได้เอ้าทำกรรมเอาเรา อ่าเรานะครับเราเห็นไหมเรา ถ้าเขียนปัจจุบันเนี่ยต้องเขียนอย่างนี้นะครับ ตัวละน้อยนะครับ เป็นตัวละนะครับมาละน้อยกลายเป็นตัวละนะครับจะต้องเขียนอย่างนี้นะครับ แต่ในโบราณเปิ้นบ่สำคัญนะครับเปิ้น เปิ้นว่าเอออย่างนี้กับตัวละเหมือนกันนะครับอ่าเปิ้นเปิ้นก็ถือว่าอย่างนี้ก็เป็นตัวละเหมือนกันนะครับอ่า อ่าอย่างนี้ก็เป็นตัวละเหมือนกันนะตัวห่างห่างละห่างละห่างละประกอบตัวหะเนี่ยก็เป็นตัวละเหมือนกันนะครับเล่านะครับเห็นไหมครับ เอาไปดูนะครับ เหล่านะครับเห็นไหมอ่า ยักษ์เหล่านั้นนะครับมา ยักษ์เหล่านั้นเห็นไหมเหล่าเปิ้นใจหางละนะครับมาเห็นไหมครับ เขา ก้อยทำตัวแล้วครับ ตัวที่บ่น่าจะจะมีก็มีนะครับอย่างเช่นนะครับหล่อเนี่ยนะครับเห็นไหม หล่อนะครับหล่อ อ่ะหล่อนะครับหล่อ หล่อนะครับหมายไหมหล่อ ไม้ก่อ ไม้ก่อนะครับไม้ก่อเห็นไหมหล่อเปิ้นเปิ้นยังเขียนอย่างนี้ก็มีนะครับเห็นไหม อ่าเขียนเอา เป็นหางละอย่างนี้ก็มีนะครับเอามาอะกันย้อนไปไว้เอ่อไว้ทางลุ่มนั่นเห็นไหมครับ เขียนอย่างนี้ก็มีนะครับเขียนเบี้ยวๆอย่างนี้ก็มีนะฮะหล่อเห็นไหมหล่อเปิ้นบันทึกกันนะครับเปิ้นบันทึกกันโบราณเนี่ยมันก็ เห็นไหมหล่อตัวลุ่มนี่นะครับเห็นไหม หล่อน้ำนะครับเห็นไหมพิธีหล่อน้ำวาตี หล่อน้ำพิธีวาตีหล่อน้ำนะครับหล่อน้ำนะครับมากำ แถมกำหนึ่งกำสุดท้ายนะครับมากำแรงล่านะครับเห็นไหม อ่าปัจจุบันเป็นละน้อยละกำอย่างนี้ก็เป็นละน้อยนะครับเป็นเป็นตัวละนะครับ แรง ล่าละน้อยเออนะครับฮะ แต่ ปัจจุบันนั้นนะครับปัจจุบันนั้น เออก็คือต้องเขียนอี้นะครับมา แต่ใน โบราณเปิ้นนะครับโบราณเปิ้น อ่าเปิ้นใจห่างก็มีนะครับแรงล่าเห็นไหม อ่า แรง อ่าแรงนะใจห่างครับใจห่างล่า ล่านะครับมาใจห่างครับล่าฮะแรงล่านะครับอ่าพวกก็จะเขียนอีไหนมาครับ อ่าไปดูนะครับเห็นไหม เนี่ยตัวสุดท้ายนะครับ แรงล่าเห็นไหมใจห่างใจห่างล่านะครับเห็นไหมครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเปิ้นจะใจตลอดไปนะครับในโบราณนี่นะครับเปิ้นก็มีสลับกันนะครับก็ตัวละน้อยบ้องอย่างอี้นะครับเห็นไหม ตัวละน้อยบ้องตัว ห่างละบ้องเปิ้นก็จะใจ ซับกันไปซับกันมานะครับเพราะฉะนั้นก็เฮาก็ เอาไว้พิจารณากันนะครับ